ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัจฉริยะเผยหมายจับคดีน้องชมพู่เลื่อนออกไปเป็นเดือนเมษายน ยืนยันคนร้ายยังเป็นคนเดิม อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เผยหมายจับคดีน้องชมพู่นั้นยังไม่ออก 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ แต่จะเลื่อนไปเป็นเดือนเมษายน เหตุข้อสอบรั่ว มีช่องโหว่แต่ยืนยันคนร้ายยังเป็นคนเดิม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่จะออกภายใน 15 กุมภาพันธ์นี้ แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตนพูดไม่ได้ทำให้การขอหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนไปออกในเดือนเมษายน ปี 64 ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อนเพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่าง แม้จะสมบูรณ์แล้วแต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่ และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้ และหากมีการขอศาลออกหมายจับไป คดีขึ้นสู่ชั้นศาลและศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะก็จะทำให้เสียหายกันไปหมดดังนั้นจึงต้องหาลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่ต้องเอาให้อยู่แม้จะช้าหน่อย แต่ให้หลักฐานแน่นกว่าเดิมจะดีกว่า แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโดยตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานยอมรับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่หลังจากนี้อาจยากขึ้นแต่ก็มั่นใจว่าไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ นายอัจฉริยะยังกล่าวด้วยว่ากรณีที่ได้ไปร้องปทศ.ขอให้มีการโอนคดีรุกป่าสงวนสภ.กกตูมมาที่ส่วนกลางเนื่องจากพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมมีจำนวนน้อยนั้นและคดีนี้มีความเกี่ยวข้องถึง 20 คนหากโอนสำนวนมาที่ปทศ.จะทำให้การทำงานนั้นรวดเร็วขึ้นเพราะมีผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์อะไรครบมากกว่า ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่เจ๊เปิ้ลสายฮายูทูบเบอร์ที่เคยติดตามลุงพลและถอนตัวไปแล้วออกมาเปิดเผยว่ากรณีที่ลุงพลอ้างว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระพลนั้น ตนในฐานะที่เคยเป็นยูทูบเบอร์และเห็นความเคลื่อนไหวมาตลอดกล้าพูดว่าสิ่งที่ลุงพลพูดนั้นไม่เป็นความจริงเพราะลุงพลมีความสนิทและเป็นลูกศิษย์ของพระพลตั้งแต่ช่วงแรกๆจนพระแต่งเพลงให้ร้องพาไปถ่าย MV ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยการถ่าย MV นั้นพระพลก็เป็นผู้ดูแลจัดการควบคุมรวมถึงออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดซึ่งในตอนนั้นก็มียูทูบเบอร์กว่า 50 คนเดินทางไปถ่ายด้วยโดยพระพลเป็นผู้อำนวยความสะดวกจ่ายเงินเหมาปิดรีสอร์ทให้ทีมงานพัก ค่าข้าววันละ3มื้อเลี้ยงหมูกระทะ ให้คณะลุงพลและยูทูบเบอร์ทุกคนลุงพลกับป้าแต๋นไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทดังนั้นกรณีที่ลุงพลอ้างว่า ไม่ใช่สิทธิ์ของพระพลก็ไม่เป็นความจริง เจ๊เปิ้ลกล่าวต่ออีกว่าการที่ลุงพลอ้างว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ตนมองว่าลุงพลไม่รู้จักบุญคุณ เพราะ ตนนั้นเห็นมาตลอดว่าพระพลให้การช่วยเหลือลุงพลมาตลอดทั้งแต่งเพลงให้ร้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการปั้นพญานาคซึ่งเมื่อตนเห็นลุงพลตัดขาดสัมพันธ์พระพล ก็ไม่รู้สึกตกใจแต่อย่างใดเพราะขนาดคนที่เคยสร้างบ้านให้ซุกหัวนอนยังไม่เคยขอบคุณที่สร้างบ้านให้ ซึ่งตนมองว่าลุงพลเป็นคนลืมตัวเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคน เขาทำอะไรก็ได้อย่างนั้น อย่างไรก็ตามตนอยากเตือนกับคนที่ช่วยเหลือลุงพลและป้าแต๋นอย่าหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนจากคนทั้งสองคน เพราะเขา ไม่เคยทำอะไรให้กับคนที่ดีกับเขา ส่วนตนนั้นรู้สึกเฉยๆแล้วเพราะไม่ว่าจะดีกับเขาอย่างไรเขาก็ไม่เคยที่จะมาช่วยเหลือ ตนก็ ไม่เหลือความศรัทธาแล้วเชื่อว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ได้แต่ภาวนาให้คดีจบๆเร็วๆบุมน้อยร้อยเอ็ดยูทูบเบอร์ที่เคยติดตามลุงพลและถอนตัวออกไปแล้วออกมาเปิดเผยอีกว่า ถ้าลุงพลจะพูดว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระพล ตนมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเมื่อลุงพลมีงานทางศาสนาเช่นบวงสรวงสร้างพญานาค พระพลก็เดินทางมาทำพิธีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในการสร้างพญานาค รวมถึงที่ผ่านมาพระพลให้คำสอนดีๆ กับลุงพลมาตลอด เหมือนกับอาจารย์ที่สั่งสอนลูกศิษย์ และเมื่อมีงานสำคัญที่วัดด่านพระอินทร์ลุงพลก็จะไปร่วมงานตลอดซึ่งตนรู้สึกสงสารพระพลมากๆและคนทั้งประเทศก็คงรู้สึกไม่ต่างจากตน การที่ลุงพลประกาศว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ก็คงส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพระพล เพราะ ท่านเคยเป็นผู้ช่วยเหลือในทุกด้านแต่ลูกศิษย์มาทำแบบนี้ ท่านก็คงจะเสียใจอย่างไรก็ตามตนไม่ได้เกลียด ชังลุงพลและป้าแต๋นแต่ตนนั้น ยอมเดินออกจากลุงพล เพราะลุงพลเลือกปฏิบัติกับคนข้างกายและมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกในกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งสุดท้ายให้สังคมเป็นคนตัดสินเรื่องทั้งหมด บรรยากาศบ้านลุงพลในวันนี้ค่อนข้างคึกคัก เพราะลุงพลออกมาอยู่นอกบ้าน ก็มีแฟนคลับและผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา แวะมาถ่ายรูปคู่กับลุงพล ซึ่งลุงพลก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม และไร้ความกังวลขณะเดียวกันยูทูบเบอร์ยังใช้ชีวิตปกติ โดยเดินไลฟ์สดบริเวณหน้าบ้านลุงพล รวมถึงคอยถ่ายกิจกรรมของลุงพล อย่างไรก็ตามลุงพลกับป้าแต๋นยังคงปฏิเสธ การให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน คดีน้องชมพู่เผยพิรุธลุงพล หลังพระให้การกับตำรวจหวั่นทำติดคุก จากกรณีนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ เกิดข้อข้องใจเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงบ่ายเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นั้น หายตัวไปไหนนั้น ล่าสุด พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอกบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ยืนยันว่าตอนที่ลุงพลเดินทางมารับพระ ลุงพลทราบแล้วว่าน้องชมพู่หายไป โดยเมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาอาตมาจำช่วงเวลาไม่ได้ ลุงพลได้ขับรถมารับพระอาจารย์สุรัตน์ เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จ ลุงพลก็มากราบลาพระอีกรูป ภายในศาลา ที่จะไปจำพรรษาที่อื่น ระหว่างนั้นอาตมาได้ยินเสียงลุงพลพูดสั้นๆว่า น้องหาย เดี๋ยวส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ยืนยันว่าได้ยินดังนั้นจริงๆ จากนั้นลุงพลก็ขับรถไปส่งพระ ด้านนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่บอกว่าวันดังกล่าวหลวงพ่อน่าจะจำผิด อาจจะเกี่ยวกับเวลาที่คลาดเคลื่อนกัน ยืนยันว่าวันที่ไปรับพระยังไม่รู้ว่าชมพู่หายตัวไป และไม่ได้พูดกับพระถึงเรื่องชมพู่แต่อย่างใด หลังจากนั้นนางวงปู่ฝ้าย อายุ 53 ปีชาวบ้านกกอกที่เห็นลุงพลไปส่งพระบอกว่าในวันที่ 11 พฤษภาคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาขณะที่ตนนั่งอยู่ที่เก้าอี้หินอ่อนบริเวณบ้านเพื่อนอยู่เยื้องกับซุ้มประตูวัดภูผาแอกได้ยินเสียงลุงพลชวนไปส่งพระ ซึ่งขณะนั้นหันไปเห็นลุงพลแค่ไม่นาน ซึ่งตอนนั้นเห็นแค่ลุงพลแค่คนเดียว และไม่รู้ว่ามีใครนั่งอยู่ในรถอีกหรือไม่ และด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่นั้นบอกว่า อยากให้ลุงพลตอบคำถามช่วง 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคมตอนนั้นลุงพลอยู่ที่ไหน และทำอะไร ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมาพยายามสอบถามประเด็นนี้กับตนหลายครั้ง ชาวบ้านกกอกที่เป็นพยานให้กับลุงพลยืนยันว่า 11 พฤษภาคม เห็นลุงพลช่วยค้นหาน้องชมพู่บนเขา และค้นหาบริเวณรอบๆหมู่บ้านกับตนจริง ซึ่งช่วงเวลาที่ตนเห็นลุงพลนั้นเป็นช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เหตุการณ์ตอนนั้นจำได้ว่า ครูบาท่านหนึ่งจะมาชี้จุดการค้นหาและเห็นลุงพลด้วยตาสองตารวมถึง ได้ทักทายลุงพลอีกด้วยสำหรับการแต่งกายของลุงพลในวันนั้นเห็นเขาใส่เสื้อม่อฮ่อมและกางเกงยีน